วิธีจัดการกับความโกรธ ความโกรธ ภาระที่ไม่มีวันช่วยให้เราได้อะไร เคยไหมที่รู้สึกโกรธจนแทบจะระเบิดออกมา บางครั้งความโกรธอาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำหรือคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเรา หรือจากเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม ความโกรธมันมักจะมาในช่วงที่เรารู้สึกอ่อนไหวหรือเครียด และเมื่อมันมาแล้ว เรามักจะรู้สึกควบคุมมันไม่ได้ ยิ่งพยายามจะยับยั้ง ยิ่งรู้สึกเหมือนกับมีไฟลุกในใจ ความโกรธนั้นไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกว้าวุ่น แต่ยังทำให้ร่างกายและจิตใจของเราตึงเครียด ซึ่งท้ายที่สุดมันก็ทำให้เราหมดพลังและหดหู่ในใจ หลายคนอาจจะคิดว่าการโกรธทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราถูกแก้ไข แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันกลับไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย แม้แต่น้อย เพราะความโกรธไม่ได้ทำให้ปัญหาของเราได้รับการแก้ไข แต่กลับกลายเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นให้กับตัวเราเอง สุดท้ายแล้ว การโกรธทำให้เราทุกข์หนักขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ พระพุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักการจัดการกับความโกรธอย่างมีสติและปัญญา เมื่อใดที่เรารู้สึกตัวว่าโกรธ เรากำลังทำร้ายตัวเอง ทั้งในด้านจิตใจและร่างกาย พระพุทธเจ้าเคยสอนว่า การโกรธคือการให้พลังแก่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ดังนั้น การเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างมีสติ และฝึกฝนจิตใจให้สงบ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเราเองจากภาระที่ไม่จำเป็นอย่างนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการจัดการกับความโกรธ ที่สามารถช่วยให้ชีวิตของเราสงบและเป็นสุขมากขึ้น ถ้าเราทำตามแนวทางที่พระพุทธศาสนาได้สอนไว้ มันจะช่วยให้เราสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็นได้ ความโกรธคือไฟที่คุกรุ่นในใจ ลองนึกภาพสถานการณ์ที่คุณโกรธคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด หรือถูกทำร้ายด้วยการกระทำหรือคำพูดที่ไม่ยุติธรรมกับตัวคุณเอง การที่คุณรู้สึกถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม อาจทำให้ความโกรธ เริ่มต้นขึ้นในใจ ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับการที่เราเก็บกองฟืนไว้ในใจ และกำลังเติมน้ำมันลงไปในกองฟืนนี้ มันร้อนรนจนทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ความโกรธจะทำให้เราคิดเพียงแค่ทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้กับเรา เราจะต้องการให้เขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกอยากโต้ตอบในทันที และยืนยันให้เขารับรู้ถึงความผิดที่เขาทำ แต่ในขณะเดียวกัน ความโกรธที่เรามี จะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย มันจะเพียงแค่เพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเราเอง และอาจทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างย่ำแย่ลงไปอีก พระพุทธเจ้าท่านเคยกล่าวไว้ว่า ความโกรธ ไม่สามารถขจัดความโกรธได้ แต่ความรักและเมตตาเท่านั้นที่จะขจัดความโกรธได้ คำพูดนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า ความโกรธไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้เลย แต่กลับทำให้เราหมดพลังและติดอยู่กับความรู้สึกไม่พอใจนั้น คำสอนนี้เป็นการเตือนเราว่า แม้เมื่อเราถูกทำร้าย เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองด้วยความเมตตาแทนการตอบโต้ด้วยความโกรธ การโกรธไม่ต่างจากการเติมน้ำมันลงไปในไฟ ซึ่งจะทำให้มันลุกไหม้จนยากที่จะดับลง ความโกรธทำให้เราหมกมุ่นกับเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขได้ และยิ่งสร้างความทุกข์ให้กับจิตใจเรามากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการหยุดเติมน้ำมันให้กับไฟ และเลือกที่จะปล่อยให้มันดับไปโดยไม่ให้ความโกรธเข้ามาครอบงำจิตใจเรา มีเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งในหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและการทะเลาะกันของชาวบ้าน เมื่อพระภิกษุได้ยินการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ท่านจึงกล่าวว่า เมื่อเรายังถือความโกรธไว้ในใจ เรากำลังให้พลังแก่ความทุกข์ในใจของเราเองนะ พระภิกษุได้สอนชาวบ้านว่า แทนที่จะตอบโต้ หรือเพิ่มความขัดแย้ง ควรที่จะฝึกฝนการปล่อยวางความโกรธ และใช้ความเมตตาในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิต การใช้ความเมตตาจะช่วยลดการทำลายตัวเองจากความโกรธ และสามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้จริง ความโกรธไม่สามารถทำให้เราได้รับสิ่งที่ต้องการ แต่เมตตาและการปล่อยวางต่างหากที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ การปล่อยวาง ปล่อยให้ความโกรธผ่านไป การปล่อยวางไม่ใช่แค่การยอมรับความไม่ยุติธรรม หรือการละทิ้งความรู้สึกของตัวเอง แต่การปล่อยวางคือการยอมรับให้ตัวเองหลุดพ้นจากความโกรธและความทุกข์ที่มันนำมาด้วย เรามักคิดว่าความโกรธเป็นอารมณ์ที่ยากที่จะควบคุม และบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถปล่อยวางมันได้จริงๆ แต่จริงๆแล้ว การปล่อยวางคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ และบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เราต้องยอมรับมันและปล่อยให้มันผ่านไป พระพุทธเจ้าท่านเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่เรามองว่าเป็นอุปสรรคและไม่ยุติธรรม อาจจะเป็นบทเรียนให้เราฝึกปล่อยวางความโกรธ และค้นพบการเติบโตจากสิ่งที่เกิดขึ้น คำพูดนี้บอกเราว่า สิ่งที่เรามองว่าเป็นความทุกข์หรืออุปสรรค อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้น การปล่อยวางไม่เพียงแค่ช่วยให้จิตใจของเราหลุดพ้นจากความโกรธ แต่มันยังช่วยให้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองที่แตกต่างออกไป และทำให้เราเข้าใจว่า บางสิ่งบางอย่าง มันอยู่เหนือการควบคุมของเรา การปล่อยวางคือการยอมรับว่า ความโกรธเป็นเหมือนการที่เราถือไฟร้อนๆเอาไว้ในมือ และหวังว่าจะทำให้ใครบางคนเจ็บ แต่มันกลับทำให้เราเจ็บเองมากกว่า พระพุทธเจ้าท่านได้เปรียบเทียบความโกรธกับการถือไฟร้อนๆไว้ในมือ เราหวังว่าไฟจะไปทำร้ายคนอื่น แต่ในที่สุดมันกลับเผาตัวเราก่อน สิ่งที่เราเลือกทำได้คือการปล่อยวางและความโกรธ และไม่ให้มันเป็นภาระที่ค้างคาในจิตใจ มีเรื่องของพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้รับการดูถูกจากคนในหมู่บ้าน แต่แทนที่ท่านจะตอบโต้หรือแสดงอารมณ์โกรธ ท่านกลับยิ้มและเดินจากไป พระลูกศิษย์ที่เห็นเหตุการณ์นี้จึงถามพระอาจารย์ว่า ทำไมท่านไม่ตอบโต้หรือโกรธเขาบ้าง พระอาจารย์ท่านตอบว่า เมื่อเราไม่รับของที่ใครยื่นให้ เราจะรับมันได้อย่างไร พระอาจารย์ท่านสอนให้ลูกศิษย์รู้ว่า การไม่ยึดติดกับความโกรธ เป็นการปล่อยวางที่ทำให้จิตใจเรานั้นมีอิสระและสงบ การปล่อยวางคือการให้ใจเราเป็นอิสระจากการทำร้ายของความโกรธ และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ การฝึกสติ การรับรู้ และการจัดการกับอารมณ์โกรธ การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการจัดการกับอารมณ์ เพราะสติคือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดหรือถูกพัดพาไปตามอารมณ์ของเรา โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความโกรธเริ่มเกิดขึ้น สติจะช่วยให้เรารู้ทันอารมณ์นั้นได้ทันที เราจะสามารถหยุดคิดได้ และไม่ให้ความโกรธครอบงำจิตใจของเรา เมื่อเราฝึกสติให้มีความตื่นตัวในขณะที่อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น การรับรู้ความโกรธในทันที จะทำให้เราสามารถมองสถานการณ์ได้อย่างมีสติและปัญญา มากกว่าการตกอยู่ในวงโคจรของความโกรธที่เกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว หากเราไม่มีสติ เราอาจจะปล่อยให้ความโกรธพาเราไปสู่การกระทำที่อาจทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลง หรือทำร้ายตัวเองและคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ พระพุทธเจ้าท่านเคยกล่าวไว้ว่า การมีสติคือการรู้ทันความคิดและอารมณ์ในขณะที่มันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า เมื่อเรามีสติ เราจะไม่ให้ตัวเองจมอยู่กับอารมณ์โกรธ เราจะไม่ทำตามสิ่งที่อารมณ์บอกเรา แต่จะสามารถมองเห็นสถานการณ์จากมุมที่มีปัญญา มองเห็นว่า ความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจชั่วขณะ ซึ่งเมื่อจางหายไป เราก็จะไม่ติดกับมัน การฝึกสติในการรับมือกับความโกรธ ไม่ใช่แค่การพยายามหลีกเลี่ยงความโกรธ หรือปฏิเสธการมีอารมณ์ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่ให้ความโกรธนั้นเข้ามาครอบงำ และทำลายความสงบภายในใจของเรา เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถตั้งสติในขณะที่อารมณ์โกรธเกิดขึ้น และหาวิธีหยุดความรู้สึกนี้ให้ได้เร็วที่สุด มีเรื่องเล่าของพระภิกษุท่านหนึ่งที่ได้ไปที่วัดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และระหว่างทาง ท่านพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านรู้สึกโกรธมาก เมื่อถึงที่วัด พระภิกษุได้เล่าเหตุการณ์นั้นให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ท่านจึงถามว่า เมื่อท่านโกรธ ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง พระภิกษุท่านนั้นตอบว่า รู้สึกเหมือนใจของตัวเองร้อนเหมือนกับไฟลุกอยู่ในอก พระอาจารย์จึงแนะนำให้ท่านหายใจเข้าลึกๆ แล้วสงบใจก่อนที่จะถามตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นควรทำให้เราโกรธหรือไม่ เมื่อพระภิกษุท่านฝึกตามคำแนะนำและหายใจเข้าลึกๆ สักพักความโกรธในใจของเขาก็เริ่มเบาบางลง จนรู้สึกว่าความโกรธนั้นเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นชั่วขณะเท่านั้น มันไม่ได้ควบคุมเขาไปอีกแล้ว พระอาจารย์จึงกล่าวว่า เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ทันความโกรธ เป็นแค่การเคลื่อนไหวชั่วขณะของจิตใจ มันสามารถผ่านไปได้ หากเราไม่ให้ความสำคัญ หรือไม่ยึดติดกับมัน การฝึกสติทำให้เรารู้ทันอารมณ์ และสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีสติ ความโกรธไม่สามารถคงอยู่ได้ ถ้าเรารู้ทันมันและให้ความสำคัญกับความสงบของใจมากกว่า การรับรู้ความโกรธในขณะที่มันเกิดขึ้น คือการไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนี้มาครอบงำเรา การฝึกสติเป็นการฝึกให้เราเห็นอารมณ์ทุกชนิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและผ่านไป แต่สิ่งที่อยู่ยืนยาวคือสติ และความสงบภายในที่เราสร้างขึ้นได้จากการฝึกฝน การฝึกสติไม่จำเป็นต้องทำในเวลาที่ความโกรธเกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่ควรทำเป็นการฝึกที่ต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน เมื่อเราฝึกฝนสติอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าเราเริ่มสามารถรับมือกับอารมณ์โกรธได้ดีขึ้น และสามารถกลับมาสู่ความสงบได้เร็วขึ้น การฝึกสติคือการฝึกให้เราเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้เราถูกดึงไปตามกระแสของอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ความสงบที่แท้จริงมาจากภายใน การจัดการกับความโกรธไม่ใช่แค่การพยายามไม่โกรธเลย แต่มันเป็นการเรียนรู้ที่จะไม่ให้ความโกรธมาครอบงำจิตใจของเรา และการเลือกที่จะตอบสนองต่อชีวิต ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ สิ่งสำคัญคือการรับรู้ว่าความโกรธไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มันเพียงทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกที่ทำร้ายตัวเองมากยิ่งขึ้น พระพุทธศาสนาสอนให้เรามีสติในการรับรู้และจัดการกับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งความโกรธ เมื่อเราเข้าใจว่าความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ชั่วขณะหนึ่งที่สามารถผ่านไปได้ ถ้าเราไม่ยึดติดกับมันหรือให้มันครอบงำชีวิตเรา การฝึกสติช่วยให้เรามีความสามารถในการรู้ทันและรับรู้ว่าเราเริ่มโกรธ และสามารถหยุดยั้งการตอบสนองที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ได้ ในขณะที่การปล่อยวางความโกรธ คือการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในโลกนี้ได้ แต่เราสามารถเลือกวิธีที่เราจะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่มันหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากภาระของความทุกข์ และไม่ให้มันเป็นสิ่งที่ครอบงำใจของเรา เมื่อลองมองโลกและคนรอบข้างผ่านแว่นของเมตตาและการเข้าใจ เราจะพบว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่สามารถแก้ไขได้ด้วยความโกรธ ความเมตตาและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นจะช่วยให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้น และหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นในความโกรธ การปล่อยวางความโกรธและหันไปสู่ความสงบในใจนั้น คือทางที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ในที่สุดความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากภายใน เมื่อเราสามารถควบคุมอารมณ์และไม่ปล่อยให้ความโกรธเข้ามาครอบงำ จิตใจของเราก็จะสามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง เราจะพบว่าเมื่อเราหยุดยึดติดกับความโกรธ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราก็จะกลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต มันเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากภาระและความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้น ความสงบที่แท้จริงคือการฝึกฝนจิตใจให้มีสติและเมตตา ปล่อยวางความโกรธและเรียนรู้ที่จะตอบสนองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่สำหรับคนอื่น แต่สำหรับตัวเองด้วย เมื่อเราปล่อยวางความโกรธ จิตใจของเราจะเป็นอิสระจากการทุจริตของอารมณ์ และชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริง